สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ วันนี้ผมนิติคุณยุทธนันท์นะครับ ก็จะมาสอนการสร้าง text กันหรือว่าสร้างข้อความในโปรแกรมมายานะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็น polygon ผมจะลบทิ้งไปแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ กด create นะครับ กด create มาเลือกที่ text นะครับ กดไปที่ option ของ text นะครับ หรือว่า text option หลังจากนั้นตรง text นี้นะครับ ก็ใส่ข้อความ เช่นผมจะใส่ชื่อผมลงไปนะครับ นิติคุณโอเค ฟอนต์นะครับ ต้องการจะเปลี่ยน กดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดสามเหลี่ยม แล้วกด select รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเลือกฟอนต์กันว่า เอ๊ะ ฟอนต์อะไรดี ซึ่งเมนูเลือกฟอนต์เนี่ยเหมือนในโปรแกรม Word มากเลย หรือว่าโปรแกรมอะไรนะ พวก WordPress อะไร พวกโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ โปรแกรม Paint อะไรก็คล้ายๆกัน เช่นผมจะเลือกฟอนต์อื่นๆ ดูตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับพยายามเลือกฟอนต์ที่มีขนาดหน่อยนะครับ แบบมันหนาหน่อยอย่าเลือกฟอนต์บางๆมาก มันอาจจะทำมาแล้วแบบผิดได้ ฉะนั้นผมจะลองสร้างแบบบางๆดูนะครับ คนอื่นบอกสิ่งที่ผิดแล้วก็ทำให้ดูนะครับ จะได้รู้วิธีการแก้กัน ถ้าฟอนต์ปกตินั้นไม่มีปัญหานะครับ กดโอเคเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เอ๊ะ เหมือนสอนข้ามขั้น เอาใหม่ กด reset setting เลยจาก อ่ะ เอานั่งเบสิกนี่แหละ มายา เปลี่ยนเป็น MESISE ปั๊บ นะครับ ฟอนต์ กดคลิกซ้ายค้างตรงนี้นะครับ เลือก select เอาฟอนต์มั่วๆสักสักชุดหนึ่งแล้วกัน อ่ะ สุ่มมา สุ่มแบบเก๋ๆหน่อย อืม ไม่เจอเลย ฟอนต์ไหนดี อ่ะ ฟอนต์นี้แล้วกัน แล้วกดเคเลือกให้ได้นะครับ ปรับแต่งโค้งมีเส้นขีดท้ายขีดตรงกลางเลือกได้แล้วกดโอเค ต่อจากนั้นนะครับ ให้ปรับจาก type นะครับ เป็น poly นะครับ หรือว่า polygon ปรับ type เป็น quad นะครับ คือให้เป็น สี่ triangle มันจะกลายเป็น สาม สาม นี่คือ face จะเป็น สาม จุด นี่จะเป็น quad คือเป็น สี่ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น general นะครับ method เป็น general U กับ V นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกอันล่างสุด per span อันล่างสุดนะครับส่วน U U กับ V สาม ตรงนี้นั้นนะครับ ก็คือจำนวนการตัดกันหรือว่าเหมือนสร้างโพลีกอนมาสร้างสี่เหลี่ยมแล้วมีการคูณกันของ U กับ V หรือแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยสามก็จะละเอียดหน่อย ถ้ามากกว่านี้จะเป็น ห้า ถ้าฟอนต์ใครบางอาจจะเลือกมากขึ้นนะครับ นี่ฟอนต์กลางๆก็อาจจะเลือก สาม เหมือนที่เขาตั้งไว้แล้ว เรากด apply ดู เลื่อนนี้ออกไปก่อน พอสร้างมาแล้วเนี่ย มันจะสร้างเส้นที่เป็น อี พี curve กับ polygon ให้ เราจะลาก พอกดแล้วปุ๊บ มันจะติดลูกศรมาให้ใช่ไหมครับ หรือถ้าใครไม่มีก็กดไปที่ W เลือก Move Tool แล้วเลื่อนมันขึ้น ลบเส้นทิ้งนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลบทิ้งเลย อ่ะ กด apply อีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็น move tool มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลากมันออกมาก่อน ลบเส้นทิ้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวอักษรพวกนี้ถ้าไม่อะไรมากผมจะรวมกันไปเลยคือ mesh นะครับ แล้วก็ combine พอ combine แล้วปุ๊บ เลือก face นะครับ คลิกขวาที่วัตถุเลือก face ทั้งหมด แล้วก็เอ่อ extrude ออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ข้อความที่ต้องการแล้ว ว้าว ง่ายจัง ลองดูใหม่ ผมลองปรับตรงนี้เป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง หรือว่าการตัดกันของ U กับ V ต่ำมากๆ กด apply ดู ลากขึ้นมา ลบอันนี้ทิ้งไปไม่เอาเส้น ทั้งหมดนี้เราทำแยกตัวอักษรก็ได้นะครับ ผมลองเลือก face ซิ face นะครับ extrude ออกมา วาบ เลือกตัว S นะครับ polygon ทั้งหมด extrude ออกมา นี่เป็นแบบแนว ทรี ดี เลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ มี face เดียวต่างหาก เลือกทั้งหมดนะครับ เลือก face อืม ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะทำหรือว่าผู้ที่เข้ามาชมนี้จะทำได้แล้วนะครับ ว้าว ง่ายจัง นี่ก็ได้คำว่า mesise นะครับ เป็นอักษรแยกตัว หรือถ้าแบบอยากได้เป็นปกติมาตรฐานก็เลือกมันทั้งหมด แล้วก็ combine นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอเค มันเป็นแผ่นใช่ไหมครับ คลิกทั้งหมด เอ่อ เลือกเป็น Object Mode นะครับ คลิกขวาเลือก Object Mode หรือว่ากด เอฟ แปด ก็ได้ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ กด Mesh Combine คลิกขวาที่วัตถุนะครับ คลิกที่วัตถุก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก Face เลือกทั้งหมด กด Extrude อีกครั้งหนึ่งอ๋อ แสดงว่าตรงนี้เมื่อกี้ตัว E นี้ผิดพลาดทางเทคนิคก็คือ Extrude มาแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้ผมดึงถอยหลังมาไม่สุด แต่ไม่เป็นไร เป็นไกด์ไกด์เฉยๆนะครับ ไกด์แนวทางให้ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูกับการสร้าง Create Text นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง โอ้ย พูดภาษาไทยไม่ค่อยจะถูกเลย โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สร้างฟอนต์ก็ไปสร้างกันให้สนุกสนาน อยากจะพิมพ์อะไรนะครับ ภาษาไทยก็พิมพ์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปพบกับการเอา เอ่อ Illust นะครับ เข้ามาใช้ในงานมายา โอเค สวัสดีครับ